เห็ดระโงกก็มา
สวัสดีครับ วันนี้ เย็น ของ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า ตอนเย็นเลิกงานแล้ว ห้าโมง ตอนนี้ ห้าโมงสิบกว่านาที เรามา เดินดูหลังบ้านเพราะฝนมันเริ่มหยุดตกแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูเห็ดหลังจากที่เราเก็บเห็ดโคนฝั่งโน้นนะครับ เห็ดโคนฝั่งโน้น ตอนนี้เดินมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาเจอเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกที่ อันนี้ต้นยางนานะครับ ตอนนี้เรากำลังหาเห็ดระโงกอยู่ เพราะว่า หญ้าเราไม่ได้ตัดนะ ก็เลยมาแหวกแหวกดูนะครับ เนี่ย ก็จะเจอเห็ดนี่ฮะ เห็ดระโงกนี้ เออ เห็นไหมครับ ใต้นู่นเห็นไหมครับ เนี่ยออกเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้หญ้าโน่นดูครับ เห็นไหม เออ เนี่ยฮะ เห็ดระโงกเริ่มแก่แล้วเนี่ยบานแล้วเนี่ยดูไหม นะข้างในเนี่ยครับ นี่ระโงกตรงนี้ อ่า ตรงนี้อีกนะครับ เนี่ยตรงนี้ เห็ดระโงก เห็ดระโงกเริ่มออกจากยางนาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็เห็ดระโงกออกแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่เก็บเห็ดเห็ดระโงกเห็นไหมครับเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยเอาอันนี้ก็เหยียบแล้วครับนี่เห็ดระโงกทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาคุยที่นี่ฮะ เห็นไหมออกเล็กๆก็มีเนี่ยใต้ใต้หญ้าเนี่ยครับเนี่ย นี่คือเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกออกแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ตัดหญ้าครับ มันมันก็เลย โอ้ยมัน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 หญ้ามันก็เลย <laughs> ยาวยาวไปหน่อยเนาะ เออ มันไม่มีเวลา เนี่ย อยู่ตามใต้เห็นไหม เอ่อ ต้นยางนานะครับที่เรา เนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะรกหน่อยแต่ว่า เดี๋ยว เอาไว้ แหวกแหวกหญ้าดูแล้วกันเนาะ มันก็อยู่ใต้นี่แหละครับ เพราะมันก็จะปลา อ่า เดี๋ยวนะ อืม เราไม่ได้นี่ก่อนนะเนาะ แต่แต่แต่ มันก็จะรกหน่อย เออ นี่มีป่าแล้วมั้ยฮะ มีป่าแล้วก็มีต้นยางนา มันก็มาตาม เห็ดมันก็มีตามแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือ เนี่ยเห็นเหลืองๆนี่ใช่ไหม เออ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็ดระโงกเห็นไหมครับ มันแก่แล้วที่โรงพยาบาลนั้นเห็นไหม นี่นี่เห็ดระโงกเดี๋ยวลองลองมาสักดอกดูก่อน อึ๊บนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้บาดแล้วเนี่ย เนี่ยฮะ เห็ดระโงก นี่ครับ เห็ดระโงก นี่หนึ่ง นี่ครับ เห็ดระโงกออกแล้วล่ะ แต่ว่ามันมันรกไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ อันนี้ก็เห็ดคนเนี่ย เก็บ เห็ดคนมันออกมาอีกนะฮะเนี่ยเมื่อวาน เมื่อตอน เย็นๆแล้วมาเก็บซ้ำนะครับ อันนี้เราเก็บเห็ดระโงกกันแล้วกัน มา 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 ตรงนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะแล้วเอาเด็กดอกเก็บเลย
นี่ก็ใช่นะเนี่ยเหยียบเนี่ยคนเหยียบเนี่ย
เออนี่เหยียบไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวหาดูใหม่ มันก็จะออกเนี่ยครับตาม
นี่
แต่บังเอิญมันรกไปหน่อยนะครับเออนี่เห็นไหมครับ
นี่
นี่เราก็จะมีเห็ดกินนะครับหลายชนิดแตกต่างกันออกไป ก่อนเริ่มแรกก็เป็นเห็ดเผาะอ่า เห็ดเผาะมาก็มาเป็นเห็ดโคน อ่าหาดูอีกนิดนึงก็จะเป็นเห็ดระโงกนะเห็นไหมครับเนี่ยชูหน่อยชูหน่อย นี่ไงครับเห็ดระโงกออกแล้ว นี่ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันมันมันค่อนข้างที่จะ
ข้างในนั่นเต็มเลยนะ
เออข้างในเต็มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอะไรมา อ่าเอาแหวกแหวกยากก่อนโอเคโอเค